ของจะเต็มตู้เย็นแน่นไปหมดแล้ว สี่สี่นี้ขอตู้เย็นใหม่หน่อยได้ไหม ควักขึ้นมาดูเงินในกระเป๋า เหลืออยู่แค่เนี้ยแล้วก็นั่งหาโปรแล้วหาโปรอีกโอ้หาเยอะมาก จนมาเจอโปรหนึ่งโคตรคุ้มเลย เจอแล้วตู้เย็นที่โปรคุ้มๆโคตรดี โคตรถูก เซฟเงินในกระเป๋าได้สบายเลย มาดูกันแล้ว
กดที่ปุ่มช็อปแล้วกดที่BrandsCrazyDeals กด Buy Now เพื่อซื้อสินค้าได้เลย กดเข้าไปดูหน่อยสิตู้เย็นไฮเซนแบบ 1 ประตู ความจุขนาด 3.4 คิวโอ้ช่องแช่แข็งขนาด
โอ้
12 ลิตร ปรับความเย็นได้ด้วยปุ่มปรับอุณหภูมิ ตอบโจทย์กับพื้นที่จำกัดจริง ๆ แบบนี้ก็จัดไปเลยสิครับรออะไรล่ะ เห็นราคา 3 ใบเทามีทอนโอ้โห
เซฟเงินในกระเป๋าได้สบาย
ดูแล้วราคาต่ำสุดทุกแพลตฟอร์มแน่นอน ไม่ต้องเปรียบเทียบราคาให้เหนื่อยเล่นไปช็อปไปสายขี้เกียจเอาอยู่แน่ๆ
เล่น
TikTok คัดสินค้ามาเรียบร้อยคุณภาพดีแน่นอน ร่วมมือกับหลายแบรนด์มากไม่ต้องกลัวจะเจอของปลอม ตัวเลือกเยอะมีผลิตภัณฑ์หลายประเภท เจอของดีได้ทุกวัน แถมส่งฟรีจ่ายปลายทางได้ด้วย
มาดูกันแล้ว